พูดไปเธอคงไม่อยากฟังโอ้โหตัวกูเรืองแสงไอ้สัส ลมได้บางทีหวัง ที่มัน เธอ ที่ไม่ว่าว่า ฉันไม่กล้าลืมไม่กล้าทิ้งรักไป พอรู้ว่าใจ มากกว่านี้ เพราะฉันไม่เคยมีแฟนใหม่ ไอ้กา บ้าอีกแล้วล่ะว่าควย มีวันเล่นแต่บ้ากันไอสัตว์เอ้ยให้มีฝีมือเลยเฮีย สังคมเกมจะเป็นอย่างนี้แหละ อยากไล่เขาไปไกลๆแต่ขอใจฉันดีกว่านี้ แค่เพียงเห็นเธอ รอมาล้นปี เธอลงเขาแล้วคนดีแต่ว่าทางนี้ อย่าลืมว่ามีฉันอีกคนเสียใจเหลือเหลือ ถ้าเธอยังคง